วันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีจ้า มาบ้านปีละครั้งเนาะจ้ะเนาะ ทำบุญก็ทำหลายรอบแล้วแหละ อันนี้ก็บ่ได้เฮ็ดโดนแล้วจ้า หลังจากที่แม่เสียไป 1 ปี ก็อยากเฮ็ดเนาะจ้า เพื่อเป็นสิริมงคลให้บ้านให้ซองให้ที่ให้ทางเนาะจ้ะเนาะ เฮาบ่ค่อยได้อยู่บ้าน ก็เลยอยากเฮ็ดเพื่อเป็นสิริมงคลอยู่เย็นเป็นสุขเนาะจ้า คนมาทำบุญนำก็บ้านก็อยู่ละแวกเดียวกันนี่แหละจ้า บ่ได้บอกหลายเนาะ ก็พี่น้องอ้อมแอ้มกัน ก็นิมนต์พระหลวงตาวัดภูหังมาจ้า ก็นิมนต์ท่านมาเฮ็ดน้ำมนต์ให้เนาะจ้า นิมนต์มาฉันข้าวอยู่บ้าน เฮ็ดน้ำมนต์ให้ เอาไว้หดหัว ผสมน้ำอาบ หดรถหดลาเนาะจ้า เดินทางไปทางไหนก็จะได้ปลอดภัย เฮาก็ขับรถระมัดระวังนำแหละจ้า บ่แม่นว่าหดแต่น้ำมนต์แล้วก็ขับรถประมาทเนาะ <laughs> แล้วก็พี่น้องก็มาทำบุญนำจ้า อ้อมแอ้มมื้อนี้ล่ะ มาเอาบุญเอาหยังนำเนาะ ใส่บาตรใส่พก ทางอีสานก็ส่วนมากสิเป็นข้าวเหนียวเนาะจ้า เห็นเป็นกองๆ นะที่เป็นข้าวเหนียวเด้อ ใครเป็นคนไทยที่ดูอยู่เนาะ คนภาคอีสานก็จะเป็นข้าวเหนียวเป็นส่วนมาก ส่วนข้าวเจ้าก็มีจ้า เพิ่นก็หุงมาคือกัน แต่ว่า 95% จะเป็นข้าวเหนียวเนาะ เพราะว่าทางบ้านพี่สูที่กินข้าวเหนียวกัน ก็ถวายหลวงตาไป ตอนนี้ก็คือถวาย <coughs> ข้าว ถวายอาหาร ถวายผลไม้ของหวานเนาะจ้า น้ำ เสร็จแล้วก็หลวงตาก็สิได้ฉันข้าว พ่อแม่พี่น้องมาใส่บาตรก็สินั่งอยู่ระเบียงนอกเนาะจ้ะ เพราะระเบียงมันกว้างเนาะ อยู่ข้างในก็บ่ค่อยได้เข้ามากัน เพิ่นสิมักข้างนอก เพราะลมยามมื้อเช้ามันเย็นจ้ะ 7 โมง 7 โมงกว่าๆ เนาะ 7 โมงกว่าเย็นดีขนาด ลมพัดวีวี ตอนนี้หลวงตาฉัน อ้าว แม่ออกก็จะฉันนะคะ พะนะ <laughs> นี่ก็กินข้าวกินน้ำจ้า กินข้าวกินน้ำอบอุ่นดี ซอยกันคนละไม้ละมือ กินข้าวแล้วค่อยกลับบ้านเนาะจ้า อิ่มท้องแล้วค่อยกลับ ใครมีลูกมีหลานก็ห่อได้ เอาบุญมาฝากทุกคนจ้า